คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะ ปกติแล้วเราเป็นที่รู้กันว่าเวลาจะฉี่หรือปัสสาวะเนี่ยผู้ชายมักจะง่ายกว่าผู้หญิงถูกไหม
ครับ ใช่ครับ ผู้ชายก็ยืนไปก็แอ่นแล้วก็โดไปเลยอา <laughs>
อะไรอย่างนั้นนะคะแต่มันจะดีมากเลยถ้าหากว่าฉี่เป็นที่เป็นทาง เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเป็นการร้องทุกข์ของคุณป้าเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ คุณป้าชื่อว่า ก๋วยเตี๋ยวหมูยายม้วนนะ ก็คือคุณป้าทองม้วนเลยค่ะ มาร้องทุกข์แล้วก็เอาวงจรปิดให้ดูทำไมถึงมีพฤติกรรมมักง่ายแบบนี้ คือร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดกลางวัน แต่กลางคืนก็ปิดไว้แต่อยู่ในรอบๆสถานบันเทิงแล้วได้เห็นภาพนี้
ครับ
คือเข้าไปฉี่ตรงบริเวณเคาน์เตอร์ที่เขาตั้งก๋วยเตี๋ยวอะคุณผู้ชมดูสิคะผู้หญิงกรี๊ดขึ้นมาแล้วนะอุ้ยเธอมันมีกล้องวงจรปิด
อ๋อ
อ
เมื่อสักครู่จะ
อืม
า
เห็นว่าผู้ชายหันมาที่กล้องแล้วยิ้มส่งยิ้มหวานๆให้หนึ่งที
อา
แล้วก็หันเข้าไปมุมตรงนั้นแล้วฉี่ค่ะ คือฉี่ตรงบริเวณด้านในเคาน์เตอร์เลยค่ะนี่ค่ะพอฉี่เสร็จแล้วเสร็จภารกิจอะไรเรียบร้อยเดินออกไปหน้าตาเฉย
อืม
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเป็นวงจรปิดของร้านก๋วยเตี๋ยวหมูยายม้วน
อืม
เวลาตี 3ของวันที่ 29 มกราคมนะคะบริเวณถนนประชาสำราญตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นผู้สื่อข่าวเลยตามไปต่อค่ะมีโอกาสพูดคุยกับคุณยายทองม้วนนะคะเจ้าของร้านแล้วก็เจ้าของคลิปเล่าให้ฟังบอกโอ้อีฉันเนี่ยนะคือเอือมระอากับกลุ่มนี้เหลือเกินตอนเช้ามาเปิดร้านนะคะตอน 7 โมงเปิดร้านดูถึงขั้นว่ามันมีน้ำนองอยู่ตรงพื้นอะ
โอ้โฮมันฉุนมากนะไอ้ฉี่คนเนี่ย
ว้าย กลิ่นด้วยอะ
น้ำนอง
เออ
ค่ะ
แล้วมันมีกลิ่นอ่ะแหงแหละ
อา
เป็นฉี่นี่ดีที่ดีนี่เองนะคะนั่นเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีลักษณะแบบนี้เนี่ยบ่อยๆคุณป้าเขาเล่าให้ฟังนะบอกว่ามันไม่ใช่แค่ผู้ชายเท่านั้นนะอีหนูเอ้ยผู้หญิงก็ไม่เว้นบางทีเนี่ยแหมถอดกางเกงนั่งยองๆกันตรงร้านป้าเลยค่ะ
อืม เหรอ เหรอ พรืดเลย
ใช่
โอ้โฮ
ไม่รู้จะยังไงเนี่ยค่ะป้าหน้าเซ็งเลยนะคะโอ้โหก็เลยแบบความจริงแล้วเนี่ยเคยเอาสแลนอะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นผ้าม่านเนี่ยมากั้นไว้ทีนึงแล้ว
เอามาบังไว้อืม
นะคะคือทุกข์ใจเพราะว่าร้านของคุณป้าเนี่ยเปิดกลางวันก็จริงนะคุณผู้ชมแต่กลางคืนเขาปิดแต่รอบๆเนี่ยมันมีสถานบริการไงมันมีพวกผับบาร์คาราโอเกะอะไรอยู่แถวนั้น
เออ ใช่ๆไอ้พวกมักง่ายไง
แต่ว่า
อืม
คือไม่ได้เอาผิดถึงขั้นว่าจะไปแจ้งความขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักอะไรหรอกนะแต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยอยากจะวอนให้เห็นใจเลิกทำพฤติกรรมแบบนี้เถอะแล้วพอมันมีกลิ่นมันไม่สะอาดเนี่ยร้านเขาขายอาหารนะ
อืม
ใช
คะขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอย่ามักง่ายค่ะ
่
เออ บางคนเนี่ยนะไปดื่มมานะประเภทดื่มมาแล้วมาฉี่นะ
อืม
โอ้โฮกลิ่นมันเนี่ยอื้อฮือชวนจะอาเจียน
ใช่ ค่ะ
มันฉุนน่ะแล้วเหมือนประมาณว่าพอเที่ยวเสร็จแล้วหาง่ายๆไงหาที่ง่ายๆเจอตรงไหนมุมตรงไหนก็จะนั่งฉี่ยืนฉี่ตรงนั้นน่ะ
อา ใช่ๆ มันเหม็นถึงขนาดว่าบางคนบอกว่าเนี่ยโอ้โฮมึงไปกินหมาตายที่ไหนมาวะเนี่ยประมาณเนี้ย
โห
ว้าย
พูดแล้วขมคอเลยค่ะ
เออ เนี่ยเวลาพวกเพื่อนเพื่อนมันพูดกัน
ยังไงดีตัดดีไหม
ค่ะ เดี๋ยว
มันก็คงไม่ได้ ถ้าหากว่ามีหนังสติ๊กใส่เข้าไปก่อนเนี่ยโอเค
ดีดเหรอ <laughs> ได้
ยิงหม้อไหแถวนั้นมาตกใจไง
ค่ะ
อ๋อตกใจนึกว่าไปยิงเป้าซะนั่นไม่ใช่นะ
ไม่
มันเป็นจุดที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวพอดีเนาะ
ใช่
ค่ะนะมันต้องจิตสำนึกอย่างเดียวเลยนะเรื่องแบบนี้ค่ะ